มา ทุกคนอันนี้เรากำลังจะทำการ แกะมะพร้าวกะทินะคะ คนขายเขาบอกว่ามันไม่เหมือนมะพร้าวทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันข้างในมันเป็นยังไงนะคะ มาดูข้างในว่ามันเป็นแกะข้างในเราไปแกะข้างในไปกันอ่ะ เปิดผ้าอบ มะพร้าวกะทิ มันไม่ได้กิน
เนื้อมันจะเป็นหนึบๆอ่ะเนี่ยนะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ ไหน
เนี่ยอุ้ยพี่มิ้นตรงนี้มันเป็นข้นๆอ่ะ
เออฉันคนอย่างนี้นะ
นะ
ทุกคนไป เดี๋ยวลองชิมกัน ทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมแบบโรยน้ำผึ้งกันนะคะ ชึบ ลุย งับ <laughs>
ก็
นี่ไหมสุขภาพดีแน่เลย
ไม่น่านะอันนี้ก็กะทินะ
<laughs> มันจะฟูๆอ่ะทุกคนเนื้อมันอ่ะ
เนื้อมันจะเหนียวเหนียวอ่ะ
อืมหนึบๆอ่ะ
หนึบหนึบอ่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อาจจะชอบถ้าไม่ชอบก็จะไม่ชอบ
อืม ใช่ โอเค ประมาณนี้ทุกคน บ๊ายบาย